สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยนะ Good Morning ทุกคนเลยนะผู้ชม วันนี้นะสำหรับใครที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะจะได้ไม่พลาดเองนะผู้ชม วันนี้เรามาลุยกันที่ Siam855 เองนะสำหรับใครที่เข้ามาร่วมสนุกที่นี่โอ้โหไม่ควรพลาดเลยนะคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วมาร่วมสนุกกันได้เลยที่ Siam855 นะผู้ชมนะส่วนวันนี้จะเป็นเกมอะไรที่ Siam855 ของค่ายอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องตามไปดูกันเลยโอ้โหผมบอกเลยว่าค่ายเกมเขาเยอะมากๆชอบค่ายไหนจัดค่ายนั้นเลยแล้วกันนะฮะมาเดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันในเลยเด้อโอเคครับวันนี้ผมเริ่มเป็นค่าย JDB ชื่อเกมว่า Formosa Bear ผมสลับบ้างปกติผมจะเล่น Red Tiger ใช่ไหม พี จี พามาติเพย์เดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนเป็น Formosa Bear กันบ้างแล้วกันของค่าย JDB ครับผมก่อนอื่นจะพาทุกคนไปดูตารางการจ่ายการจ่ายก่อนนะ ฮึบ อ่าเรียบร้อยไม่ใช่นี้ครับ กดผิดครับกดผิดนี้อันนี้อันนี้โอเคนี่เลยโบนัส free spin จะมาแถวที่สอง สาม สี่ผมขอบอกนิดนึงนะสำหรับค่าย JDB นะฟีเจอร์ช่วยของค่ายนี้ไม่มีนะครับมีแค่วายที่เป็นฟีเจอร์ช่วยแค่ฟีเจอร์เดียวเลยนะครับแล้วก็ต้องลุ้นโบนัส free spin เท่านั้นเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นรายการจ่ายมากสุดไปน้อยสุดนั่นเองส่วนนี้บอกบอกเลยว่าโบนัส free spin เห็นได้สิบ free spin แล้วเรามีโอกาสได้วายหลายๆช่องด้วยนะคุณผู้ชมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้เรามีมาที่ สองพัน เราจะใส่ตาละสามสิบแล้วกันเนาะ ลุย โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ย อืมขาดแถวสี่แถวเดียวนะเมื่อกี้ ถ้าได้คือจบเลยนั่นน่ะ โอ้ เหลือพันแปดนั่นน่ะ โอ้โห นิ่งจัด โอ้มาพันแปดแล้วเด้อบัดนี้ โอ้โหพันเจ็ดแล้วนะ คือต้องบอกเลยว่าฟีเจอร์ช่วยไม่มีนะครับมีแค่ Y อย่างเดียวเลยที่เป็นตัวช่วยของเกมนี้แล้วก็ลุ้นแค่เข้าไปใน free game เท่านั้นเลยเนาะ ต้องเอาให้ได้ครับผม อืมไม่ขยับเขยื้อนเลยนะเนี่ย โอ้โหแถวสี่มาบ่อยนะ free spin ขาแถวสองแถวสามนั่นน่ะ หืมขาแถวสองอีกแล้ว นิดเดียวนิดเดียว โอ้โหพันซ่องพันซ่อง โอ้โหเอาละเด้อเหลือครึ่งทางแล้วนะคุณผู้ชมตอนเนี้ย โอ้ย ไม่มาแฮะ ไปต่อไปต่อ โอ้โหแล้วหนึ่งพันแล้วคุณผู้ชมเนี่ยผมบอกเลยว่าค่ายนี้มันยากนะคือถ้าไม่มีฟีเจอร์หรือไม่ได้เข้าไปในอ่า free spin เนี่ยโอ้โหไม่มาเลยนะน่ะ โอ้ ไปต่ออีกจักกันน้อย โอ้โห ยากเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยขาแถวสามอ่ะผมกดกระดิ่งเรียกโชคหน่อยอ่ะ อ่ะเผื่อมันจะมาสักนิดสักหน่อย คือต้องบอกเลยว่าค่าย JDB ถ้าไม่เข้าไปใน free game คือเจ๊งเลยนะเกลือชัดๆนะฮะ โอ้โห ดูดิ โอ้โหแล้วหมีก็ยังไม่ค่อยมาขนาดหมีเป็นวายนั่นน่ะ อือหือ ขึ้นไปมันได้ถึงพันนี่ผมมีสิทธิ์ได้อาจจะเปลี่ยนเกมได้เลยนะเนี่ย เออ โอ้โห free spin ไม่ลงเลยครับแถวซีอ่ะ โอ้ยเสียดายเลยจังหวะนี้ โอ้ โอ้หมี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 โอ้เท่าไหร่เนี่ยได้เยอะปะเนี่ย โอ้แต่น่าจะได้ไม่เยอะเรามีแต่แบบเป็นตัวอักษรนะไม่ใช่สัญลักษณ์อ่ะโอ้โหได้มาสองร้อยเจ็ดสิบ แม่นึกว่าจะเยอะนะน่ะเมื่อกี้ ขึ้นไปถึงสักห้าร้อยก็ยังดีเพื่อน <laughs> ว่าไม่มีอะไรมาจริงเด้วันนี้ โอ้เท่าไหร่นี่โอ้โหสิบแปด เฮ้ยมาแล้ว โอ้อยู่ข้างบนเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้นะแถวสี่อ่ะ โอ้ยตาย นิดเดียวเองนะเมื่อกี้ โอ้ขาดแถวสองครับ โอ้โหต้องเบาแล้วอ่ะเบาแล้วอ่ะอือ ปืบ โอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชม วันนี้นะฮะ โอ้โหขอสักครั้งเดียวอ่ะขอเน้นๆได้ไหมอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชมนะ formosabear ที่ผมบอกคือเกมนี้เขาไม่ได้เข้าฟรีเกมนี้ยากเลยนะครับก็อย่างที่บอกครับดวงใครดวงมันผมอาจจะดวงไม่ดีคุณผู้ชมอาจจะดวงดีกับผมก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมสำหรับใครที่อยากร่วมสู่ที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันตอนเที่ยงตอนเย็นจ้า